สวัสดีครับ ผม JackTheSky ครับ พอดีสองสามวันก่อนครับ ผมได้รับ กรงใหม่ครับ เป็นไม้สวยมากครับ ก็ วันนี้จะทำการแนะนำครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ท่านผู้ชมครับ นี่ครับกรงใหม่ครับ สวยไหมครับ นี่ครับ เป็นไม้พยุงครับ ก็ สิบห้าซี่ครับ ลายดอกแจ๊ะอาแมครับ นี่ครับ สีดำครับ สีดำลมดำด้านนะครับผม นี่ครับ ไม้กรงแกะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ ดูลายครับ ชัดๆครับ ทำจากไม้พยุงแท้นะครับ ลายดอกแจ๊ะอาแมลายเต็มครับ ประมาณยี่สิบดอกครับ นี่ครับ หัวสแตนเลสปกติครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมพาดูใกล้ๆครับ นี่ครับลายครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ สวยไหมครับท่านผู้ชม นี่ครับ ข้างในครับ ผมจะเปิดให้ดูครับ นี่ครับ มีที่ใส่แก้วน้ำครับ แล้วก็ที่ให้นกเกาะครับ ที่ใส่อาหารครับ นะครับ แล้วก็ที่ ราวนั่งครับ สวยไหมครับ นี่ครับราวข้างในครับ นี่ครับ อืม แกะมายัง ทำมาสวยนะครับ เป็น เขาเรียกว่าลายดอกแจ๊ะอาแมนะครับผม นี่ครับ นี่ครับ ชัดๆครับ พ่นสีดำนะครับ เดี๋ยวพลิกให้ดูอีกฝั่งนะครับ นี่ครับ นี่ครับฝั่งนี้ครับ เห็นไหมครับ ด้านข้าง สวยไหมครับ นี่ครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่ครับเป็นกริดคู่ครับ นี่ครับกริดคู่ที่ ที่ไว้เสียบพวกพวกผลไม้ครับ ทั้งสองฝั่งครับ เหมือนกันเลยครับ เดี๋ยวให้ดูอีกฝั่งครับ นี่ฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับเห็นไหม สวยครับนี่ นี่ผมชอบลายดอกเจ๊อาแมเป็นส่วนตัวครับ ปกติก็จะชอบกรงสปอร์ตครับ กับนี่ครับกับกรงแกะลายดอกเจ๊อาแมครับ มีทั้งลายเต็มทั้งลายไม่เต็มนะครับ คราวก่อนผมเอามาสามใบครับ อันนั้นเป็นไม้ไม้มะค่าแต้ไม้มะค่าโมงแล้วก็ไม้ประดู่แดงครับ แต่เป็นแบบลายไม่เต็มครับ อันนี้แบบลายเต็มครับนี่ครับ นี่ครับข้างๆครับ หมุน นี่ด้านหน้าครับ นี่ครับ แล้วแต่คนชอบครับส่วนมาก บางคนก็ชอบแบบกรงสปอร์ตครับ บางคนก็ชอบแบบกรงแกะลายดอกเจ๊อาเมครับ นี่ครับ สวยไหมครับ เอฟ ซี ท่านไหนชอบก็ ลองทักมาดูครับ เผื่อให้ช่างทำไม่ได้ครับแต่ต้องจองล่วงหน้านะครับ ต้องจองแล้วก็มัดจำช่างเข้าไปครับให้เขาทำมา ครับ นี่ครับส่วนตัวผมครับผมเป็นคนชอบ อะไรที่เป็นแบบว่าลายดอกๆอย่างนี้ครับ ผมมองแล้วมันสวยดีครับคลาสสิกครับ แล้วมันดูว่าน่าเก็บสะสมดีครับ มันแล้วแต่คนชอบนะครับบางคนก็ชอบแบบสปอร์ตนี่ครับ ดูข้างในครับข้างใน ข้างในสวยไหมครับ ก็ ถือว่าโอเคนะครับช่างฝีมือครับ ช่างแถวบ้านครับ นี่ครับเดี๋ยวผมซูมให้ชัดๆครับ นี่เห็นไหม นี่ลายครับ นี่ครับ คลาสสิกดีครับ เนี่ย นี่ข้างบนครับ นี่ครับ นี่ นี่เห็นไหมครับสวยไหมครับ นี่ นี่เดี๋ยว เดี๋ยวให้มองไกลๆครับเห็นไหมโอ้โหมันเป็นสีดำด้านครับมีดำด้านกับดำแววนะครับ แล้วแต่คนชอบครับแต่นี่ผมเอาดำด้านมา อันนี้ไว้ ไว้ลูกพี่ครับลูกพี่ก็ชอบครับ นี่ครับสวยไหมครับท่านผู้ชม ใคร เอฟ ซี ท่านไหนชอบก็ทักมาได้ครับ ติดต่อกันได้ครับ ก็เบอร์ผมใต้คลิปครับผมจะทิ้งเบอร์ไว้ให้ครับ แต่ต้องเป็นแบบมัดจำนะครับเพราะค่าไม้มันแพงครับผมมันเป็นไม้พยุงแท้ครับ ครับมันจะมีราคาสูงหน่อยครับ ราคาก็ standard ครับตามท้องตลาด ไม่แพงมากแล้วก็ไม่ต่ำมากครับ ซื้องานฝีมือครับ นี่ครับ ถ้าชอบก็ทักมาได้ครับผม ผมว่าสวยนะครับ เดี๋ยวหมุนให้อีกทีครับ นี่หมุนข้างๆอีกที นี่ครับ แล้วผมก็ผมชอบแบบนี้ครับ มันสวยดีครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ เป็นกรงไม้พยุงครับ เขาเรียกว่าลายดอกแจ๊ะอาแมครับ อันนี้สิบห้าซี่ครับ ก็เป็นลายเต็มครับ มีสองแบบครับ ลายเต็มกับลายไม่เต็มครับ อันนี้ลายเต็มประมาณยี่สิบดอกครับ นี่ครับ นี่ครับ แล้วแต่คนชอบนะครับ ก็ ท่านใดชอบก็ทักมาครับ เอฟ ซี ครับ ก็ ถ้าชอบกดไลค์ครับ ถ้าใช่กดแชร์ครับ ฝากกดติดตามช่อง YouTube Jack The Sky ด้วยครับ ก็วันนี้มาแนะนำกรงครับ พอดีผมเห็นมันสวยครับแล้วก็จะถ่ายลงคลิปให้ เอฟ ซี ดูครับ เผื่อมีใครสนใจครับ นี่ครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม ก็บ๊ายบายครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ถ้ามีกรงไม้สวยๆเดี๋ยวมาแนะนำกันใหม่ครับ ครับ หลักๆครับ ไอ้ที่ช่างเขาทำเนี่ยก็จะมีไม้หลักๆเดี๋ยวจะบอกก่อนครับ ก็จะมีไม้พยุงครับ พวกไม้พยุงไม้สัก มะค่าแต้มะค่าโมง แล้วก็ประดู่แดงครับผม ถ้าใครสนใจก็ทักมาได้ครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ คลิปหน้า บ๊ายบาย